ສະບາຍດີ LT Vision บ่มีวันจากภาพยนตร์ลาวเรื่องแรกใน Netflix ชุมชนออนไลน์ในลาวต่างใจพร้อมกันโพสต์แสดงความยินดีครับ เมื่อ Netflix ได้บรรจุภาพยนตร์เรื่อง The Long Walk 2019 บ่มีวันจาก ไว้ในโปรแกรมภาพยนตร์ใหม่สำหรับเดือนนี้ โดยจะเริ่มฉายครั้งแรกในวันที่ 15 สิงหาคม 2565 ถือเป็นภาพยนตร์สัญชาติลาวเรื่องแรกที่มีโอกาสได้ฉายใน Netflix เครือข่ายบริการสตรีมมิ่งภาพยนตร์และซีรีส์แบบสมัครสมาชิกที่ได้รับความนิยมมากเครือข่ายหนึ่งครับ The Long Walk 2019 บ่มีวันจาก เป็นผลงานกำกับของแมตตี้โด ผู้กำกับหญิงชาวลาว เป็นหนังแนวไซไฟลึกลับสยองขวัญ เนื้อเรื่องกล่าวถึงชายชราผู้หนึ่งครับ ที่มีญาณพิเศษ สามารถติดต่อกับวิญญาณได้ โดยเขาได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ห่างไกลแห่งหนึ่งของสปป.ลาว ให้ไปช่วยในคดีการหายตัวของหญิงสาวรายหนึ่งครับ แต่ในการสืบคดีทำให้เขาต้องพบกับปริศนาดำมืดที่ถูกเก็บงำไว้เป็นเวลากว่า 50 ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกฉายครั้งแรกในเทศกาลนานาชาติครั้งที่ 76 จากนั้นยังถูกฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตรอนโตเมื่อปี 2562 ต่อมาครับ ได้นำมาถูกฉายในประเทศไทยและได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์หนังของไทยมากพอสมควรครับ อย่าลืมนะครับติดตามหนังชาวลาวนะครับ ให้กำลังใจผู้จัดผู้แต่งผู้กำกับทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี